วงเลยนะ
ตอนนี้นะคะ ประมาณ3 เมตร
ค่อยๆค่อยๆเนาะ
โอ้โหอะไรจ๊ะ โอ้ย
นั่นแหละสวย
ไปอ่ะ
เออ
สวยสวยแล้ว
เอา
ลุ้น ยิ่งกว่าหวยก็คือ ตอนนี้แหละ
นั่นแหละนั่นแหละได้เลยได้เลย ล่วงเลยนะ
เอามานี่เอานี่
ไปพี่ไป
เอาถือใส่ถือใส่ ถ่ายรูปยัง
เต็มคาราเบลใช่ปะ
ถ่ายรูปยัง
ไม่เอาเดี๋ยวแล้ว
นะ
หลกหลกหลก
รถไปหาดิ
หลก หลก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 
รับไปเลยรับไปแล้ว
ไม่มีรู้ไม่มีแล้ว มีแค่นั้นแหละ
นี่รู้เนี่ย
นี่ไง
บ้าน
หัวอยู่ป่ะพี่
นี่
ฉัน
ฮะ
หัวอยู่ป่ะ
ล็อกไว้อยู่
ได้หัวแล้ว
ล็อกไว้อยู่
เนี่ยรูอยู่นี่ไงรูตามคานนะ
มันรัดคานอยู่
เราจะเหยียบเลย
อย่าเหยียบอะไรวะ อ๋อแกะอะ
ตัดเลยไหม
ไปมานี่มานี่
บ้านฉัน
เอาเดี๋ยวไปอันนี้
สัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก
ไม่ได้วางไอ้นี่คมนะสังสีอ่ะ หล่นแล้วว่า
กี่เมตรคะ
เดี๋ยว
3 เมตรได้ครับ
3 เมตรอ่ะ อันนี้ลูก
โอ้ย โอ้โห
โอ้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 
คมนะ ระวังนะคมนะ
โอ้
โอ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เนาะเอาให้เสียหายน้อยน้อยที่สุด
โอ้
หลุดหมดแล้ว
ฝ้าหลุดมาแล้ว
ตายตาย
หลุดมาแล้วบ้านฉันหลุดมาแล้ว
หลังคาหลุดมาแล้ว
เอาไงพี่เอาลงมาแล้วล่ะ
หักแล้วล่ะ
หักไปแล้วล่ะ
โอ้โหโอ้โห
มันพัน
มานี่มามันช่วยไปจับ ไป
มึง
เฮ้ยจับให้ดู
วางไม้ลงไปเลยไม้ไม่ใช่แล้ว ไม้ที่มือ โอ้
เดี๋ยวพี่ชายเขาจะเอาทำไมอ่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แทนที่จะได้ซ่อมแค่ฝ้าซ่อมทางหลังคาบ้านแน่
เดี๋ยวรอข้าวก่อนเนาะ
ถึงไหนวะ
แล้วก็เนี่ยพี่นั่นแหละ
อื้อหือ
พี่
เหรอ เอา
พี่หรือเยี่ยวพี่
นั่นแหละ
โอ้
อ๋อมีแบบอะไรชู้ๆเลยครับ
โอ้โห
วัดโล่งๆเลยวะ
มาโลก
เอาทางนี้ก่อนเลยสวย
ตอนนี้นะคะ ประมาณ3 เมตร
โอเค
ไปค่ะ